จิตละเอียดขึ้นไป อีกความรู้สึกเป็นสุขนั้นก็พ้นหน้าที่ไป คงมีแต่ความที่จิตตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว และมีความรู้สึกเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุขที่เรียกว่า อุเบกขาจิต ก็ตั้งมั่นแน่วแน่อย่างเต็มที่ในขั้นนี้ชื่อว่าเป็นสมาธิขั้นสูง แต่ไม่จำเป็นจะต้องถึงสมาธิชั้นนี้ก็ได้เพียงแต่ปฏิบัติจนถึง มีแต่ ชั้นวิตกวิจารปิติสุขและเอกัคคตาก็ยังได้ชื่อ ว่าได้ทำจิตให้เป็นสมาธิได้พอสมควร เมื่อเป็นเช่นนี้จะยับยั้งอยู่กับสมาธิจิตนั้นตลอดเวลาที่ต้องการก็ได้ ความสงบได้ความสุขอยู่ตลอดเวลานั้น แต่ว่า ครั้งออกจากสมาธิแล้ว ก็จะต้องประสบกับ